สวัสดีค่ะ มิวมาแล้วค่ะ วันนี้กิน@หาดใหญ่นะคะ อยู่กันที่โรงเรียนวรพัฒน์ค่ะ ทำไมเราถึงมากันที่นี่นะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะพามาดูอาคารใหม่ของโรงเรียนนะคะ ที่มีชื่ออาคารว่าอาคารวรพัฒน์นวสิกขาค่ะ อาคารนี้นะคะก็จะเป็นอาคารใหม่ที่เป็นแหล่งเรียนรู้ของเด็กๆที่นี่นะคะ แต่ละชั้นนะคะก็จะมีการเรียนรู้ที่แตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูว่าน้องๆเมื่อมาเรียนที่นี่นะคะ สภาพแวดล้อมจะเป็นยังไง แล้วก็มีอะไรที่น่าเรียนน่าสนใจกันบ้างค่ะ เดี๋ยวตามมิวมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของห้องครัวมาตรฐานของโรงเรียนกันนะคะ ว่าที่นี่ได้มาตรฐานยังไง มีความสะอาดถูกสุขลักษณะ หรือถูกอนามัยยังไงนะคะ แล้วก็น้องๆเขาทานอะไรกันในวันนี้ เดี๋ยวตามมิวมาดูเลยค่ะ ตรงนี้แหละค่ะ ห้องครัวของโรงเรียนนะคะ ที่บอกว่าถูกหลักมาตรฐานค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยนะคะ ว่าถูกมาตรฐานยังไง มาค่ะ และนี่ก็คือส่วนต่างๆของห้องครัวมาตรฐานของโรงเรียนนะคะ รู้สึกหิวขึ้นมาเลยทีเดียวใช่ไหมล่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูอาคารนี้กันนะคะ ที่เป็นอาคารใหม่ว่าจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างค่ะ มาเลยค่ะ จ้าเอ และนี่ก็คือห้อง Art Sphere นะคะ ห้องนี้นะคะจะเป็นแกลเลอรี่ที่ไว้โชว์ผลงานแล้วก็ทำงานศิลปะของน้องๆกันนะคะ ห้องนี้นะคะ น้องๆสามารถมาใช้ได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ไม่มีคาบเรียนก็สามารถเข้ามาใช้ห้องนี้ได้นะคะ ห้องนี้ก็จะมีผลงานศิลปะของน้องๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ น้องๆสามารถใช้จินตนาการได้อย่างไร้ขอบเขตในห้องนี้เลยละค่ะ และนี่ก็คือสตูดิโอนะคะของอาคารใหม่แห่งนี้ค่ะ มาดูสิคะว่าเป็นยังไง สตูดิโอแห่งนี้นะคะ น้องๆก็สามารถสร้างสรรค์ผลงานทางออนไลน์ได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ มีทั้งฉาก green screen แล้วก็มีไฟ มีอุปกรณ์สำหรับน้องๆเต็มที่เลยค่ะ ตอนนี้น้องๆเขากำลังถ่ายทำ Channel YouTube ของพวกเขากันอยู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเบื้องหลังกันเลยนะคะ มาค่ะ เอาละค่ะ น้องๆเขากำลังจับกลุ่มทำอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้นะคะ ดูสนใจกันมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองไปคุยกับเขาดูดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ น้องๆอยู่ชั้นอะไรกันบ้างคะ
ชั้นปหกทับหนึ่งครับปหกครับ
ป หกเหรอคะ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย
กำลังเอ่อนั่งดูวิดีโอที่ตัวเองตัดอยู่ครับ
อ๋อ มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ
ไหนใครมีช่อง YouTube อีกบ้างคะ โอ้ มีช่อง YouTube ด้วยนะคะ น้องๆ น้องๆที่ตัดวิดีโอลง YouTube เนี่ยโตขึ้นอยากมีอาชีพอะไรเอ่ย
เอ่ออยากเป็นยูทูบเบอร์ครับ
อยากเป็นยูทูบเบอร์นะคะ เด็กเดี๋ยวนี้นะคะ ความคิดของเขาก้าวไกลไปกว่าพวกเรามากเลยนะคะ แล้วก็โรงเรียนแห่งนี้นะคะ ก็สนับสนุนเต็มที่เลยค่ะ เดี๋ยวขอดูช่อง YouTube น้องหน่อยได้ไหมคะ แล้วช่องของน้องเนี่ยคะทำเกี่ยวกับอะไรเอ่ย
ก็ทำเกี่ยวกับพวกภาคเกมภาคอะไรอย่างเงี้ยภาคการ์ตูนด้วยครับ
อืม ก็ทำเกี่ยวกับสิ่งที่เราสนใจใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ปกติใครสอนนะคะทำแบบนี้ค่ะ
เออเออก็ดูตาม YouTube เอาครับ
ดูตาม YouTube
อืม
ดูตาม YouTube แล้วก็ทำอย่างนี้ได้เลยเหรอคะ
อ่าใช่ครับ
แล้วน้องมาใช้ห้องนี้บ่อยไหมคะ
ก็บ่อยครับถ้าเกิดมีเวลาว่างก็มาใช้ครับ
น้องอยากฝากอะไรเกี่ยวกับเพื่อนๆที่สนใจจะทำ YouTube แบบนี้บ้างไหมคะ
เพราะว่าเออมันไม่ยากเลยครับถ้าลองทำดูก็ทำได้ครับแถมสร้างรายได้รายได้ด้วยครับรายได้
เพราะว่าที่โรงเรียนนี้ก็มีสอนอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เรากำลังอยู่กันที่ห้อง Reading Sphere ค่ะ ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องที่รวบรวมหนังสือต่างๆมากมาย ทั้งหนังสือภาษาไทย ภาษาอังกฤษ หรือจะเป็นภาษาอื่นๆ สำหรับน้องๆได้ค้นคว้าหาความรู้รอบโลกเลยนะคะ น้องๆสามารถมาใช้ห้องนี้ได้ตลอดเวลาเลยค่ะ ห้องนี้นะคะก็มีพื้นที่นั่งมากมาย หรือเราอยากจะนั่งตรงนู้นที่เมื่อกี้เราลงมาก็ได้นะคะ หนังสือภาษาญี่ปุ่น เอ๊ะหรือใครอยากเป็นคุณหมอคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ ว่ามีหนังสืออะไรกันบ้าง และห้องสมุดแห่งนี้นะคะ ก็มีหนังสือมากกว่าหมื่นเล่มเลยค่ะ ที่สำคัญไปกว่านั้น น้องๆสามารถยืมหนังสือเหล่านี้กลับไปอ่านต่อได้ที่บ้านด้วยนะคะ น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมล่ะ แต่ยังมีห้องอื่นที่น่าสนใจกว่านี้อีกนะคะ ไปดูกันค่ะ ส่วนห้องนี้ก็คือห้อง Cobot Learning Sphere นะคะ ห้องนี้น้องๆจะได้เรียนรู้นวัตกรรม แล้วก็สร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ดิจิตัลค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะว่าน้องๆเขาทำอะไรกันอยู่ ตรงนู้นเลยค่ะ และนี่ก็คือห้อง Science Math Sphere นะคะ ห้องนี้น้องๆจะได้เรียนรู้เรื่องราวที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ แล้วก็ทำการทดลองจริงๆด้วยค่ะ โดยในการทำการทดลองนี้นะคะ จะมีคุณครูคอยดูแลอยู่อย่างใกล้ชิดนะคะ เพื่อที่น้องๆจะได้ทดลองอย่างปลอดภัยค่ะ เรามาถึงห้องนี้กันแล้วนะคะ ห้องนี้ก็คือห้อง Language Sphere ห้องนี้น้องๆจะได้ฝึกการใช้ทักษะทางด้านภาษา แล้วก็มีบอร์ดเกมที่เกี่ยวกับภาษาให้น้องๆได้เล่นด้วยค่ะ น่าสนุกมากๆเลย และที่โรงเรียนวรพัฒน์นี้ก็ยังมีห้องดนตรีไทยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าน้องๆจะเล่นเครื่องดนตรีอะไรกันบ้าง มาค่ะ และนี่ก็เป็นฝีมือของน้องๆที่เล่นดนตรีไทยนะคะ เดี๋ยวมีห้องดนตรีสากลที่เราจะต้องไปดูกันอีกค่ะ ไปเลย และเราก็มาถึงห้องนี้นะคะ ห้องที่น้องๆจะได้เรียนรู้เรื่องดนตรี ศิลปะ และการแสดงที่มีชื่อว่า
ศูนย์ดนตรีวนิดาธรรมรินทร์ครับ
และตรงนี้นะคะก็จะแยกเป็นห้องที่น้องๆสามารถเรียนดนตรีได้ ทั้งมีทั้งเครื่องดีด สี ตีเป่า ทางนี้ก็จะเป็นเปียโนนะคะ หรือจะเป็นกีตาร์ก็ได้ เล็กมาหน่อยก็จะเป็นอูคูเลเล่ค่ะ ไวโอลินก็มีนะคะ ข้างในสุดก็ยังมีค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของอาคารเรียนใหม่ อาคารที่มีชื่อว่า อาคารวรพัฒน์นวสิกขานะคะ ที่นี่น้องๆจะได้เรียนรู้ทั้งหลักสูตรการศึกษาและพัฒนาการทางด้านความคิดสร้างสรรค์ น่าเรียนมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ อิจฉาน้องๆสมัยนี้มากๆเลย และผู้ปกครองคนไหนที่สนใจอยากให้บุตรหลานมาเรียนที่นี่นะคะ ที่นี่เขาก็รับตั้งแต่เนอสเซอรี่น้องๆอายุหนึ่งขวบขึ้นไปนะคะ แล้วก็มีชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาด้วยค่ะ ใครสนใจก็ลองติดตามโรงเรียนวรพัฒน์ได้ทางแฟนเพจของโรงเรียนนะคะ หรือจะโทรมาสอบถามก็ได้ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณโรงเรียนวรพัฒน์มากๆเลยนะคะ ที่ให้เรามาเยี่ยมชมสถานที่ และครั้งหน้ากิน@หาดใหญ่จะพาไปกิน ไปเที่ยว หรือไปที่ไหน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามพวกเราเอาไว้ ครั้งหน้าเราไปเที่ยวที่ไหนสนุกแน่ๆ วันนี้ไปก่อนค่ะ